เฮ้ย
อ่าละ
เฮ้ยหาวว่ะ หนีแบบเท่ๆว่ะ คนละคันด้วยไอ้เหี้ยนึกว่าตอนท้าย
ฮ่า แล้วมอไซค์กับกูเท่ากับอะไรมึงก็รู้
สนุกละงานนี้เหี้ย
คนดูกูรู้ดี ขี่ม้ายังตกล่องน้ำได้คนอย่างกูอะ
Keep going! We gotta find Emily! Should be this way! Focus on the driving, Vincent! They're shooting at us!
ตั้งใจขับไปก่อนเดี๋ยวค่อยยิงมัน
จอบนจอบนจอบนโฟกัสจอใครจอมันไว้เหี้ย
Yeah!
ไอ้เหี้ย
Stay the hell away from that thing!
ขับยังไงวะไอ้เหี้ย
เพื่อนกูปวดเหี้ยเลย ก็ขับไปตามทางอะเพื่อนขับไปตามทางขับไปตามทางอะ เออนะขับไปตามทางอะเออไปตามทางไปตามทางกันแหละ
โฟกัส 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 โฟกัส
เออเออ
โฟกัส โฟกัสโฟกัส
เออไปเลยหนุกเร็ว
โฟกัส โฟกัส
โอ้ยเอ้ยมามาแล้วมาแล้ว
Holy shit!
โฟกัส โฟกัสจัด เลิกยิงกู ไอ้ปืนมึงไม่โดนยิงบ้างเหรอวะ
โดนเลย โอ้ย อ๋อหลบหลบไว้ขับขับแบบซ้ายขวาโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไปฝึกยิงปืนมาใหม่นะพวกนี้เหี้ยโอ้โห โอ้ยเริ่มเทาแล้วเริ่มเทาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมอไซค์บัก
ไอ้เหี้ยบัก
มอไซค์บักมอไซค์บัก มอไซค์บัก ใครใครก็รู้
มึงขับมึงขับไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
มอไซค์มันขึ้นไปอยู่ขอบสะพานอะ
โอ้ยดีเหี้ยมาให้อย่างนี้เลยสัส โอ้เหี้ยโอ้
มึงอย่าชนกูสิ
เหี้ย
มึงอย่าชนกูสิ
เข้าป่าไอ้เหี้ยเพื่อนกู
โฟกัสข้างหน้าไว้โฟกัสข้างหน้าไว้
อะไรใช่ไหม
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดอ้าว
ติด
เกิดอะไรขึ้นกูไม่ได้ดู
กูติดหิน ติดหินแล้วลงไม่ได้
โอ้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  โอ้ยโอ้ย
โอ้
กูอีกแล้วเหรอ
อ๋อเขาตัดให้พี่ ตัดมาไกล
เมื่อกี้กูมา checkpoint พอดีไง
เขาตัดให้ล่วงหน้าเลย checkpoint มาดี
ฮะ
รถชน
What the fuck
อันนี้เหมือนไม่ไม่พยายามขับเบียดมือ
เฮ้ย โอ้ยเฮียเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยากยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องห้ามเบรกห้ามห้ามห้ามนี่เลย ห้ามลงคันเร่งเลย
ขับขับไปไวอ่ะฮะ
ต้องไวอย่างเดียวเลยกูอะ
ใช่ โฟกัสไว้โฟกัสไว้โฟกัสไว้ขับหลบๆไว้ขับหลบๆไว้
โอ้เหิ
วู้ โอ้ยต้องมาพร้อมกันด้วยนะ โอ้โหเท่ไปไหนวะเฮีย โอ้โหไอ้เฮียหนังอินเดียเฮีย
โอ้ยกูลงพื้นแล้วไปอ่ะไปไปไปต่อ
ปรากฏโดนรถทับกิ้งทับตายเฮีย
ไปต่อไปต่อมันยังให้กูขับต่อกูก็ขับ
ขับไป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 
I'm flying! Did you see that?
กูบินแล้วเว้ย
เห็นไหมโคตรเท่เฮีย
โอ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
หลักสูตร
ตรงกลาง
คน จนตรงกลางเลย
อย่าชนกูโอ้ยรถยิง
I think they stopped shooting at us.
จนกู
I have a bad feeling about this, Leo.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดอะไรวะ
กูกูติดกูติดกูติด
เออ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูระเบิดหายเลยนะ
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย เพื่อนกูโดนระเบิดหายแล้ว
Hey, I think they stopped shooting at us.
อย่าชนกูกูขับให้ดีอยู่
I have a bad feeling about this, Leo.
ขับตามกูขับตามกูไว้ขับตามกูไว้
Shit! Grenades! Watch out!
โอ้โอ้
What the hell? We gotta get out of here!
อ่ะ
โอ้โอ้ระเบิดอีกแล้ว
เพื่อนไปไหนเพื่อนกูไปไหน
กูจะเหินลงไปอีกฝั่งหนึ่งแม่งไม่ให้กูเหิน
ขับไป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  ไม่ต้องเหิน ขับไป ตรงไปเพื่อนอย่าหมุนตรงไปทาง
กู กูยังอยู่ มอไซค์กับกู ไอ้เหี้ย
ได้ฝึกขับมอเตอร์ไซค์ก็วันเนี้ยแหละเพื่อนเนี่ย
I think they stopped shooting at us.
ใน ชีวิตจริงกูขับ มอไซค์ดีมากเลยนะ
I have a bad feeling about this, Leo.
เว้ย โอ้ยระเบิดไอ้สัส
Grenades! Watch out! What the hell? We gotta get out of here!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สักทางนึงสักทางนึงสักทางนึงตรงไปพยายามตรงไปทำก็ได้ให้มันตรงไป
โอ้ย มึงก็ยิงกันเก่ง
หมุนตรงไปตรงไปทางนั้นตรงไปตรงไปนั่นแหละตรงทางนั้นตรงไปตรงไปทางนั้นแหละ ตรงไปตรงมาถึงแล้วตรงมาถึงแล้วตรงมาถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยระเบิด
อ้า
มึงกวนตีนก
คาซี่หรืออะไรวะ
ู
คาซี่เหรอเอ้ยเออรออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่คันซีน
I think they stopped shooting at us.
อ๋อตาย
I have a bad feeling about this, Leo.
เนี่ยนะกบทั้งคืนแน่
นานตรงนี้
กูก็คือพรุ่งนี้เช้ามึงซื้อเกมแข่งรถมาเล่นได้อะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาริโอคาร์ทกูเก่งนะกูย้ำก่อน
โจทย์แม่งคือขับอย่าชนไหนเฮีย ขับให้ห้ามชน
โอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยระเบิด
ตรงไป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 ขับตรงไปกบขับตรงไปขับตรงไปไอ้เหี้ย ตรงไปขับตรงไป
ทั้งคืนไอ้สัตว์ คอยดู
ทั้งคืนแน่ๆไอ้เหี้ยทรงนี้สัตว์เอ้ย สมพรปากเหี้ย
เฮ้ยมันมันมันให้ cutscene ใหม่
โอเคเมื่อกี้กูผ่าน checkpoint พอดีเมื่อกี้กูผ่าน checkpoint พอดี
เฮีย
รอดไปสัตว์
ก้อนหิน
โอ้โห
¿Qué crees? I have to go back for Leo.
ต้องกลับไปหาดิโออ่าโอเคกลับไปครับกลับไป
โอ้ยขาขากู ปุน ปุน
ทนไว้เพื่อนทนไว้กูขับมาไกลมากเลย
คืนนี้
แล้วทางกลับอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแล้วคนนี้อ๋อจะตายแล้ว
ทางกลับอยู่ไหน อ๋อทางกลับอยู่ไหนนั่นนึง
มึง
แล้วกูต้องกลับทางไหน
มึงมึง
แล้วกูไปนึงแล้วกูต้องกลับทางไหน
กลับตามถนนสิ
No.
อ่าไม่
God damn it.
บ้าเอ้ยมาซ้ายเลย อ๋อบอกให้เลี้ยวกลับ <laughs> เลี้ยวกลับอยากเลี้ยวกลับแม่งเลยก็นึกว่าตามกันมาอยู่
โอ้ย
¿Qué explosión? ¿Qué crees? I have to go back for Leo.
อ๋ออ๋อแค่มานี้ก็อ๋อถึงเลยว่ะ
นั่นเลย เออ
Leo!
เออ
อ๋อมาแค่นี้ก็ถึงเลยเฮีย
อ่ะเฮียกูทำไมกูออกได้แล้ววะ
Get on the bike!
อ้าว
Come on!
อ๋อรอรอเพื่อน มารับเลย
Go, go, go!
อ่าละ
มาแล้วปอยเลย โอ้โหเฮียเท่เฮีย มาสบายแล้วเฮียแม่งขับ
<laughs> กูได้ทั้งคืนนะครับเนี่ย
I don't know. Just keep them off our back.
ไม่ มันจะชิบหายเว้ยถ้าถ้าบทแม่งสลับกันน่ะมึงขับกูยิงอะ ข้างหลังนั่นเฮียอะไรข้างหลังอะไรจอตูดมา อะไรจอตูดพี่วะเว้ย
Oh shit! Here comes another one!
จบหนึ่งจบ หนึ่งจบหนึ่ง
There's the plane!
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยเฮ้ย เป็นไรอะตายเลยเหรอ
ไม่รู้โดนอะไรวะ
โดนยิงตายเหรอกูไม่น่าเปลี่ยนปืนเลยสัตว์
โดนอะไรวะเฮีย ไปไป อ๋อไปทางเครื่องบิน เฮียมันจะขึ้นยังไงนะ โหรันเวย์มึงยาวเนาะ
ไป ไปไปปุ้น ให้ทันเครื่องบินปุ้น
I'll jump in.
กูไปแล้ว
ไปไปไป
เอ้ามึงอะมาดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
มาดิ มาดิ
Let's go!
มาเพื่อน
ไป
เออ <coughs> รักกันจนเป็นตายเหี้ยพูดเลย ขนาดนี้แล้ว
Shit! That was close. You okay?
มึงมึงโอเคไหม
Yeah, I'm fine.
เออกูกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่กูตายหลายรอบไปนะ
Hey, Emily! Great flying!
You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this.
You got it.
<laughs> มึงเอาไปเถอะกูจะให้ไปสิบเท่าก็ได้
Vincent,
ไอ้สัส
you're not gonna hear me say this often, but thanks.
<coughs> ไม่ค่อยได้พูดแบบนี้เท่าไหร่ขอบใจนะ
You too, Leo.
เหมือนกันเร็ว ไอ้กูจะพากบททำไมใช่ไหม
You know what?
มีอะไร
รู้อะไรเปล่า
I think I'm gonna write that letter to Carol.
ฉันว่าจะเขียนจดหมาย
จะเขียนจดหมายหาเมีย
It's a great idea.
ถึง
แนะนำดิ
เออดีดีดี ดีดี
Hey, Emily. You have a pen and paper? Wait, now?
มีปากกากับกระดาษไหมตอนนี้เลยเหรอทำไมอ่ะ
Why not? It's a long way home.
อีกนานก็จะถึงบ้าน
You got anything better to do?
มีอะไรให้ทำดีกว่านี้ไหมล่ะ
Not really. All right.
ก็ตามนั้น เขียนจดหมายหาเมีย มึงรอดแล้วปุ่นหลังจากนี้
อืม
เพชรกูจำได้ราคาแม่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน
How are we doing?
We should be landing in ten minutes.
ไปต่อในที
Okay.
What's Leo up to?
เรียวเป็นไงบ้าง
Sleeping?
หลับอยู่
About time to wake him up then.
<coughs> ปลุกเขามาแล้ว
Yeah.
Are you okay, Vincent?
Yeah.
You sure?
Yeah, I'm fine. Leo.
What? Yeah.
เออเออ ตื่นแล้วตื่นแล้วเราถึงแล้วเหรอ
We there yet?
Yeah.
กูพูดเลยนะ
อืม
กูไม่มีทางไปโดดร่มอีก <laughs> กูเป็นลีโออ่ะ อีจบแล้ววะ เฮีย จบแล้วปะวะก็ได้เพชรมาแล้ว ก็ปลอดภัยแล้ว ที่เหลือคือเอาเพชรไปขายปะ
ไป
What the fuck
เอ๊ะ เอ๊ะ มากันเต็มเลยอ่ะ
พ่อมาเต็มเลยเฮีย
มาเต็มเลย
ทำไมตำรวจรู้อ่ะ
เนี่ยโดนขายวะ
เฮีย
เออ
จิบหายหมด ส่งไม่ดีสุดๆ
Everybody stand down!
โอเครถปืนลงโอเค
ดือ
กูเก่งนะจ้างกูไหม <laughs> อะไรอ่ะ เพชรอ๋อ อะ
Here you go. Good job, Vincent.
หืม
อ้าว
อ้าว
อ้าวมึง
อ้า ว
I'm sorry, Leo.
โทษว่ะเฮีย เวลาข้างริมโหดว่ะ
เฮีย
เงินมันหอมอะ แม่นอนแล้วไอ้เหี้ยส่งเนี้ย
ไอ้สัตว์ ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยปูน
เงินมันหอมว่ะเฮียโทษที เคยได้กลิ่นเงินไหมกลิ่นแบบปลาปลาเนี่ยเออ
นะฮะ มึงเงินในตลาดสดแล้วนั่นน่ะ ย้อนกลับไปวันที่กูไปขายเพชร พี่ชายที่มึงพูดถึง อย่าบอกนะก็คือคนล่อซื้อ ไอ้สัตว์
อืม กูทำงานอยู
ไอ้
่
เหี้ย
นี่งานกูกูล่อซื้อมึงอยู่
โอ้ยมึงเป็นตำรวจเหรอ
เป็นตำรวจ
ไอ้
It's all there.
นี่กูเชื่อใจกูก็สงสัยมาตลอดทางว่าทำไม
Count it.
นายธนาคารมึงเก่งจังวะ
นายธนาคารมันเก่งจังวะ
Looks about right.
อ๋อ มึงเป็น ตำร
Yeah, of course it is. You can always trust me.
วจ อ๋อตอนนั้นมึงมีหนวดด้วย
No, I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy.
โอ้ถ้าไว้หนวดนี้ตำรวจชัดๆไอ้
Yeah, yeah, sure you are.
เหี้ย
แม่งเอ้
Here you go.
ย
What do you think?
อ่ะนี่ไง
Huh. It's heavier than I thought.
หนักกว่าที่คิดไว้
It is.
ใช่
Pleasure doing business with you guys.
วันนี้ทำธุรกิจกับพวกนาย
All right. He's got it.
Finally.
หนึ่งที่สุด
Oh, shit. Shit! Shots fired! Shots fired! Go, go, go!
Secure the area! Move in!
กูก็โดนกู มึงเห็นทุกอย่าง
No. No! No! Gary! Gary! Over here! Officer down!
โอ้โห
Somebody get a damn ambulance! Gary, stay with me.
โหมึงโดนยิงเข้า
Please.
รู้ได้ยังว่า
กระบาล นั้น
I'm sorry, please.
ทำไมมาไวไว
Somebody call an ambulance now!
Now listen, Leo.
มึงรู้ทุกอย่าง
You're in big trouble, you understand?
Where's Harvey? Where's the Black Orlov?
ฮาวิอยู่ไหนแบ็คครอปอยู่ไหน
What are you, deaf?
นี่นายหนูหนวกเหรอ
Well, you think you're funny, don't you?
คิดว่ามันตลกงั้นเหรอ อย่า บอกนะมึงก็ฟังอยู่ข้างนอก
Well, you think you can just go and sell it on a street corner?
อะ
What are you, stupid?
เอาของมาขายง่ายๆแบบนั้นได้ไง
Are you that stupid?
นายมันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
It's all gonna rain down on you hard.
นายต้องโดนอีกเยอะ แน่รู้ใช่ไหม
You got it?
มึงอยู่ข้างนอก ด้วย
You're gonna have to talk at some point. You understand?
He's not gonna say a word.
เขาไม่พูดอะไรทั้งนั้นแน่
Yeah, I know.
There's only one option now.
เหลือทางเดียวแล้ว
I'll get someone on it.
James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him.
ถ้าอยาก ได้ทั้งไอ้ฮาวิทั้งไอ้แบ็คคอป
Mm-mm. You're too close to this, Vincent.
มีอยู่ทางเดียว
You better sit this one out.
Gary was my brother,
แกรี่เป็น
my flesh and blood,
น้องเป็นน้องชายด้วย สัตว์ใส่เลือด
and he's dead because of me.
เดียวกัน
I put him in that situation.
อ๋อ
I need to do this, and you know it.
นายก็รู้
Just make it happen, James.
ให้ฉันทำเจมส์ไอ้เพื่อน
You're under arrest, Leo. It's over.
ไม่เป็นคนอย่างงี้วะเพื่อน
หืม
ไม่เป็นคนอย่างงี้วะ
มีงานว่ะเพื่อนตัวที
เหี้ยปล่อยกู
Nobody move! I'll fucking kill him!
ทุกคนอย่า ขยับปล่อยกู
Only making it worse for yourself.
กูยิงนะ อย่าดิ้นนะกูยิงไส้ปิ้นนะกูบอก ก่อนนะ
Take it easy, Leo.
Shut up!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูยิงไส้ปิ้นอย่าพูด
ใจเย็นนิ้วอ่ะนิ้วอ่ะออกจากโก่งไกลก่อนเดี๋ยวโดนลั่นหัวกูไอ้เหี้ย
กูบอกให้เงียบ
You don't have to do this.
เอ้ย
อย่า
เอ้ยไม่
You're gonna pay
มาพูด
ต้อง
for this!
เอ้ยโทษหนักกันได้เป็นเบา
อยู่เงียบๆไป
ลูกเดี๋ยวจะกลับไปเจอหน้าลูกหน้าเมียนะ
เข้าไป มึงเข้าไปขับเดี๋ยวนี้
Fucking car!
เออมึงขับมาถูกอ้าวเหี้ยกู
Go!
เอามึงขับ
ขับก็ได้ ขับมือมึงอยู่นิ่งๆเลยนะ
I fucking trusted you, Vincent!
กูสาเชื่อใจมึงวินเซนต์
Leo, you need to calm down.
Calm down! Are you serious?
ใจเย็นเหรอเอาจริงดิ
Look, I know you're angry.
Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig!
เออ โกรธแบบไม่เคยโกรธไปไหนมา ก่อนเลยสัตว์ มึงทรยศกูอ่ะ
Please, just calm down.
Shut up! Just shut the fuck up!
ไอ้เหี้ยแล้วให้กูขับ
Leo, please. This is insane. I understand you're angry, but you got to realize that it's over, okay?
Shut up, Vincent!
อย่าพูดมากกูขับรถ
You have nothing to say to me!
อยู่
You're nothing to me!
เอ้ยกูแปลไม่ได้
Listen, Leo, don't make this worse than it has to be.
อย่า อย่า มึงเอาปืนลงเฮ้ยมึง
Worse,
โทษหนักกัน ได้กลายเป็นเบาอ่ะ
you're a dead man talking.
ยัง มาปากแตกเดี๋ยว
How about that for worse?
ช่วยปีมึงได้นะไอ้เหี้ย
กูก็ซัดแม่งหรอก อย่าพูดเยอะกูขับรถอยู่ เฮ้ย
อ้าวเอ้ยงัดงัดปืนแม่งเอ้ย
อ่า
อ่ะ ตายหาทั้งคู่แน่